กราบสวัสดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีทุกคนนะครับเอ่ออ่ะ คลิปนี้ก็อย่างที่ผมบอกไปนะเมื่อวานนะครับเมื่อวานก็ที่บอกว่าวิธีการเล่นนะครับ วี เอส เอ นะครับเล่นอันนี้นะ ไหนล่ะไหนล่ะอันนี้ฮีโร่แห่งชาตินะครับแล้วก็ มาในตัวอ่าดวลแข้งอันนี้แหละครับ วิธีการเล่นเนี่ยวิธีทริคนะครับกดยังไงให้เจอคนที่ อ่อนกว่านะครับ อันนี้ผมก็คิดเล็กคิดน้อยแหละว่าจะทำดีไหมแต่ก็นั่นแหละ ถ้าเราไม่ทำคือคนส่วนมากตอนนี้ก็มีคนเก่งๆหลายคนที่ทำกันอยู่นะครับก็ มันเป็นเหมือนการ smurf แล้วไปตบผู้เล่นใหม่นะครับแต่ก็อย่างว่าก็เราก็อันนี้ผมไม่ใช่ว่าผมจะสนับสนุนนะแต่ก็แบบ เอ่อหาช่วงระยะเวลาของเราเองนะครับก็มันมันอย่าอย่าลืมนะครับว่าเซิร์ฟเนี้ยมันมีทั้งคนไทยมันมีคนคนต่างประเทศมันมีหลายหลายที่นะครับนะก็ หาเลือกเวลาที่เราจะเล่นเราเองนะครับว่าเวลาไหนเหมาะที่เราจะเล่นที่เราเจอคนที่พอสู้ได้อะไรอย่างเงี้ยถ้าคลิปนี้ออกไปอ่ะคนอาจจะทำกันเยอะแล้วก็อาจจะเจอกันเองก็อย่างที่ผมบอกอ่ะมันจะเป็นแบบไก่เห็นตีนงูเห็นนมไก่อะไรอย่างนี้นะครับนะถ้าเรารู้สึกว่าคนมันเริ่มมาทำเยอะแล้วเราก็ กลับไปเป็นทีมแบบเดิมเราก็ได้หรือว่าเราเล่นสลับก็ได้นะครับสลับสลับสลับเอาก็ได้นะว่าสุ่มแล้วเจอแบบไหนพอสู้ได้เนาะ อืมวิธีการทำนะครับก็ นี่เลยครับ อันนี้ผมได้ข้อมูลมาจากน้องนะจากเอ่อน้องแอดมินผมนะครับก็ สร้างทีมขึ้นมาหนึ่งทีมนะครับสร้างทีมขึ้นมาหนึ่งทีมแบบนี้ ปั๊บ เอาเลยครับนี่กดมา แล้วก็เลือกไปที่ โอเวอร์นะครับหกสิบ เนี่ย เราหานักเตะแบบนี้ มาใส่นะเดี๋ยวผมจะ ลองให้ดูว่าทั้งทีมนี้ยังไง นะครับ อ่ะสมมุติเลยนะ โอเวอร์สักหกห้าแล้วกันมีไหม อ่ะเนี่ยหกห้านะครับก็เนี่ยจับใส่ได้เลยครับ นี่ฮะถ้าใครมียิ่งน้อยยิ่งดีนะทุกคนยิ่งน้อยยิ่งดีนะครับยิ่งน้อยยิ่งดีนะครับยิ่งน้อยยิ่งจะเจอคนกากเนาะ นะครับยิ่งน้อยยิ่งค่าทีมยิ่งน้อยยิ่งจะเจอคนที่แบบ เอ่อบางทีเนี่ยเจอบอทด้วยนะครับนะบางทีมีมีมีสิทธิ์เจอบอทด้วยนะเออแนะนำให้ใส่แบบค่าทีมน้อยๆเลยนะครับ ให้น้อยที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้นะครับให้น้อยที่สุดนะ โอเวอร์ยิ่งน้อยยิ่งดี นะแล้วเวลาเราไปสุ่มอ่ะเราจะเจอสุ่มแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผมก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปสุ่มให้ดูว่ามันจะเป็นยังไงนะแต่ผมขอเปลี่ยนก่อน แปดเก้าอันนี้ยังถือว่าสูงนะ ของผมเนี่ยเพราะว่าผมใส่ตรงตำแหน่งด้วยถ้าเราสลับตำแหน่งกันอย่างเงี้ย เนี่ย เนี่ย แบบเนี้ยเหลือเจ็ดสิบเอ็ดแล้วเห็นปะ เนี่ยแล้วเราก็เปิดใช้ทีม ปุ๊บพอเราเปิดใช้ทีมปุ๊บเนี่ยเรามาเลยครับ มาที่แข้งดวล skill ใช่ปะแล้วเราก็กดเล่น นะ นี่ครับรอดู รอดู rank ที่เราจะเจอเห็นปะ เห็นปะ นี่แหละครับมันจะเป็นอย่างนี้แหละ ก็อย่างที่บอกถ้าผมไม่ทำสุดท้ายแล้วคนที่รู้สึกว่าแรงน้อย ที่คุณแรงน้อยอยู่แล้วอ่ะแล้วคุณไม่ทำแบบนี้แล้วคุณยังเอาค่าทีมของคุณที่คุณใช้อยู่ครับ คุณก็จะแบบถ้าคุณยิ่งแรงน้อยแล้วคุณลด over คุณลงไปอีกคุณก็จะอาจจะไปเจอแบบ สองแสน สามแสน อะไรเงี้ยคุณจะได้ไม่เจอแรงล้านนะครับเพราะว่าแรงล้านอ่ะมันลดแรงเพื่อไปตบพวกคุณเข้าใจป่ะเออประมาณนั้นครับเนี่ย ก็ประมาณนี้เลยครับวิธีการของมันก็นะแล้วก็ส่วนวิธีการเล่นก็นะนิ่งที่สุดนะครับพยายาม ยิงให้ช็อตที่ อ่าเขาเรียกว่าไงอ่ะ ชัวร์ที่สุดแล้วค่อยยิงนะครับอย่ายิงแบบทิ้งๆขว้างๆนะครับถ้าคุณไม่ชัวร์คุณอย่ายิงอันนี้ผมบอกไว้เลยว่าชัวร์เท่านั้นถึงยิงนะครับถ้าไม่ชัวร์อย่ายิงเด้อ นะอย่าไปยิงทิ้งยิงขว้างนะครับเน้นชัวร์เท่านั้นเนี่ยเห็นป่ะแบบนี้ผมก็เมื่อกี้ถ้าผมแตะอีกจังหวะหนึ่งก็ได้อยู่ นะครับเน้นชัวร์ผมก็เล่นไม่เก่งเหมือนกัน วี เอ นะครับแต่ผมก็นี่แหละน้องมาบอกผมก็เลยเอามาบอกต่อทุกคนนะครับก็ไม่งั้นทุกคนก็จะโดนแบบเออไอคนเก่งๆที่ทุกคนสงสัยกันเลยว่าเฮ้ยทำไมระบบ อี เอ มันจับคู่แรงให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับก็ นั่นแหละครับมันไม่ได้การจับคู่หรอกนะครับก็เขาลดเขาลดค่าทีมเพื่อให้ค่าทีมมันน้อยแล้วก็ มาเจอกับคนที่แรงน้อยเนาะ ประมาณนั้นนะครับอืม นี่แหละก็ทริคนะครับก็เห็นป่ะทำไม มีคนที่แบบ วันนี้ ปิดสามารถเดินตันได้แล้วนะครับก็หนึ่งก็อาจใช้เพชรด้วยแล้วก็เขาเขาก็อาจจะเล่นชนะเยอะอันนี้ก็ก็แน่นอนนะครับก็ต้องชนะเยอะอยู่แล้ว นะครับแต่ถ้ายิ่งยิ่งแบบยิ่งแพ้น้อยอะไรอย่างเงี้ยงบในการเอาตัวแสนห้าเราอ่ะมันยิ่งจะประหยัดลงถูกป่ะครับ เออเนี่ยมันแทบจะชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะอันนี้ขนาดทีมของผมแบบเป็นทีมที่แบบนะเนี่ย เนี่ยครับเห็นป่ะ มันแทบชนะแบบไอ้นี่เลยครับ เห็นป่ะแรงล้านเจอกับแรงแบบนั้นอ่ะเอออันนี้ก็นะครับ วิธีการทำก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวิธีการทำทริคตรงนี้เนาะนะครับยิ่งน้อยยิ่งดีนะทุกคนย้ำว่ายิ่งน้อยยิ่งดีค่าตรงเนี้ยยิ่งน้อยยิ่งดีนะครับยิ่งน้อยยิ่งดี เพราะฉะนั้นก็ลองลองไปหาวิธีการเอามาใส่นะครับว่าคุณจะเอาใส่ยังไง อะไรยังไงนะครับถึงจะให้ค่าพลังมันน้อยเนาะ ให้มันน้อยที่สุดถึงแบบน้อยมากๆนะครับก็ลองไปหาวิธีดูเนี่ยถ้าหกสิบเจ็ดแบบนี้เลยก็ได้นะครับเออ แบบนี้เลยนะครับก็ได้นะ เนี่ย ไปหาวิธีการทำครับให้มันน้อยที่สุดนะจากที่คุณเคยเจอทีมที่โหดมันก็จะ จากที่แบบค่าทีมเรากากอยู่แล้ว สมมุติว่าแรงเราน้อยอยู่แล้วเราก็จะไปเจอคนที่แรงน้อยกว่าอีกแล้วสมมุติว่าไอ้พวกแรงล้านที่มันลดลงมาเนี่ยแล้วมันก็สรุปแล้วมันก็จะมากดเจอกันเองในช่วงระยะแรงประมาณนี้ เพราะฉะนั้นมันเขาเรียกว่าวิธีการ คือผมเออไม่รู้ทุกคนจะตีความว่ายังไงนะครับก็นั่นแหละนะครับก็ทริคนี้ก็ลองเอาไปใช้กันดูครับว่าจะโอเคไหมนะครับและส่วนที่ทุกคนขอกันมาก็ จะมีอะไรบ้างอ่ะขอเอ่ออะไรนะคลิปบังคับกองหลังใช่ไหมสอนบังคับกองหลังหรือว่าอะไรต่างๆอะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมมาทำให้เนาะก็ จะเป็นการคุมหลังของผมเองนะครับไม่ได้แบบไอ้นี่นะก็อาจจะแบบ คุมดีหรือไม่ดีบ้างอะไรต่างๆนานาอย่างนี้ก็ เออ ก็ตามนั้นแหละครับนะเดี๋ยวผมมาทำให้ดูนะครับสำหรับวิธีการทำก็ส่วนตรงนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็อันนี้คนก็ยังสงสัยกันอยู่นะครับในส่วนหน้าของข้อเสนอรางวัล แต้มนะครับแต้มตรงนี้นะถ้าเราจะกดรับได้เราต้องใช้เหรียญนะครับเราต้องใช้เหรียญก่อนนะเนี่ยกดใช้เหรียญ สองพัน นะครับมันก็จะได้รับเนี่ย สองพัน นะครับเอาง่ายๆว่าในหลอดเนี้ยเนี่ยในหลอด สามหมื่น เนี่ย เราต้องใช้เหรียญอันเนี้ยให้มัน ครบแสนห้านะครับไม่ใช่ว่าเรามีเหรียญพันห้าแล้วมันจะขึ้นได้เลยนะไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นที่ใครกำลังคิดแบบนี้อยู่นะครับคิดผิดนะเออ นะครับก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ใครที่ใช้แต้มไปแล้วถ้าแต้มตรงนี้ขึ้นนะครับก็เจ็ดวันเนี่ยอีกอีกสามวันนะครับก็แต้มตรงนี้จะหายเนาะนะครับแต้มที่เราใช้ไปแล้วจะหายแต่ใครที่ดองแต้มไว้ตรงนี้เนี่ยอย่างเช่นเนี่ยพันห้าเห็นปะของผมถือไว้พันห้าก็ไม่หายนะครับ แต้มพันห้าตรงนี้จะหายในอีกสองสัปดาห์นะครับอาจอาจจะย้ำนะว่าอาจจะหายสับสองสัปดาห์นะครับตอนที่ ตรงนี้มีการเปลี่ยนตัวนะครับเนี่ยตรงนี้มีการเป็นเปลี่ยนตัวชุดใหม่มานะครับก็ นะเนี่ยมันเห็นป่ะเนี่ยมันจะมี part สอง part ที่แบ่งออกไปเนี่ยครับเนี่ย National Hero หนึ่ง National Hero สอง มันจะเป็น part ละยี่สิบเอ็ดวันนะครับเพราะฉะนั้นก็นั่นแหละอืมแล้วจะดูยังไงว่า part เนี่ยเนี่ย มันจะเหลือกี่วันเนี่ยครับเหลือสิบเจ็ดวันเห็นไหมเนี่ยเรามาดูตรงนี้ได้เลยครับเหลือสิบเจ็ดวัน นะครับว่ากิจเนี้ย อ่าตรงหน้าของฮาแลนด์นะจะอีกกี่วันมานะครับก็เนี่ยอีกสิบเจ็ดวัน จะมี part ฮาแลนด์มาเพิ่มใหม่แล้วก็ด็อกบาร์ก็จะเปลี่ยนไปเป็นตัวใหม่เนาะประมาณนั้นครับผมสำหรับ คลิปนี้นะถ้าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมอันนี้ผมไม่ได้บอกว่าจะให้คนที่แรงเยอะมาเอากลโกงแรงน้อยนะครับเพราะว่าก็ยังบอกอ่ะคนแรงน้อยก็ยังมีคนมาถามผมอยู่ว่าที่การเล่นยังไงผมทำไมกดแล้วไปเจอแรงล้านแรงอะไรอย่างเงี้ยทำไมมันเจอข้ามเส้นข้ามแรงข้ามแรงจังเลยนะครับก็ประมาณนั้นแหละนะครับวิธีการที่เราจะหนีเขานะครับก็ลดแรงให้น้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้เพราะว่าทีมที่เล่นมันเป็นทีมที่เกมบังคับไว้ให้เรานะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่อยากเติม FIFA Mobile หรือว่า อ่า eFootball หรือว่า PES นั่นแหละครับก็ทักมาได้เลยนะครับผมแพ็คใหญ่เกม PES จะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับแล้วก็แพ็คแล้วก็รับเปิดตัวนะ I R iOS สามารถฝากเปิดตัวได้นะครับนะใครที่ใช้ iOS แล้วก็ส่วนเอ่อฟีฟ่านะครับแพ็คใหญ่อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาทนะครับผมหรือแพ็คต่างๆแพ็ครองใหญ่ก็อยู่ที่หกร้อยบาทนะครับนะการเติมจะเป็น mail pass ทั้งคู่เลยนะครับผมส่วน ของฟีฟ่าเนี่ยจะต้องเชื่อมเฟซหรือ Google Play เท่านั้นนะครับผมนะถ้าจะเป็นอ่า Game Center กับ Apple ไอ ดี ไม่ได้นะครับเพราะว่าเติมผ่านระบบ Android นะครับปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีใบเสร็จให้นะครับขอบคุณมากครับผม